สวัสดีครับ พบกับศักดา channel ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาบ้านนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่สภาพบ้านนะครับ ซึ่งคนบ่อยู่เป็นเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ เบิ่งสภาพหน้าบ้านนะครับ รก นี่ต้นเสียวเสวยปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่แล้ว สภาพก็ชำรุดทรุดโทรมตามสภาพนะครับ ซึ่งผมเองก็บ่ได้อยู่มาเป็น 10 ปีแล้วครับ 10 กว่าปีแล้ว รกไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ่งสภาพในบ้านนะพี่น้อง โอ้ แตกแตนเบิดแล้วครับ นี่ในบ้านเลยครับ มันหยังล่ะนี่ ฮังนกฮังหนูพี่น้องเอ้ย ตะลิตนสัตว์ เละเทะเลยพี่น้อง นี่ สภาพตู้เสื้อผ้า เบิ่งบ่ได้เลย มาอัดไปนี่ ตู้ บ่มีหยังเหลือแล้วพี่น้อง มีถ้วยบ่กี่ใบอยู่นี่ นี่ เป็นผ้าเป็นแพร โอ้ คนบ่อยู่ครับ ก็แบบนี้แหละครับ มีโอกาสสิได้มาบูรณะใหม่เด้อ บุญคุณปู่ย่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ศักดา channel ครับ เบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นะครับเด้อ เห็นสภาพเฮือนเก่าแล้ว หดหู่ใจครับ หลังคาก็ทะลุไปเบิดแล้วครับ มีโอกาสสิได้มาบูรณะใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ